สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้มาพักกันครับ มาแอวไก่แล้วนะครับเนาะ
มื้อนี้ลองมาแอวอำเภอจอมทองนะจ๊ะ
ครับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิมาบ่แต่อ้ายเพิ่นว่าเฮ็ดละโงกออกเพิ่นว่าเนาะ
ครับ ออกนำออกทั้งจอมทองเนาะครับผม
จ้ะ ก็เลยพากันมาหาอ้ายเพิ่นเนาะ
ครับ
บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดแล้วไปลุ้นไปชมนำสาวแนทว่าสิมานบ่เนาะจ้ะสองบ่าวขึ้นไปพุ่นล่ะไป
ครับ ครับผม
โอ้ยนี่จ้ะย่างขึ้นมาตั้งไกลลุงเพิ่นเอิ้นว่าเอาเห็ดวางไว้ให้นี่เด้อวะที่เห็ดตะไคร้นี่เพิ่นว่า
ขายยังเนาะ
เห็ดตะไคร้ดอกหนึง
ครับ
ลุงเพิ่นเก็บเห็ดละโงกไว้ให้จ้ะเนี่ยนี่งามจ้ะละเนาะเฮาบ้านเห็นบ่ดอกอยู่
โอ้
ที่ได้เฮ็ดเพิ่งเขาใส่มา
นี่นี่นี่
เฮ็ดเพิ่งอยู่โอ้ย
อ๋อ
งาม
สองดอกเนาะ
ดอกงามงาม
ไปไปตัว
มาพุ่มเอื่นน่ะ
นี่นะพอละสองดอก
น้อยบานเนาะ
ดอกบานมันนะจ๊ะ นี่ซะแน่ได้เครื่องตาแล้วเด้อ มีแต่เพิ่นเอาให้จ้ะนี่นั่นพอละบัวบัดนี้ หาอย่างแท้น้อนี่จ้ะ
ไหนมันแตกออกพุ่ม
โอ้ปะต้นผักหวานครับ
โอ้ยปลานี่ปลานี่ผักหวานหลายแห้งค่ะจ้ะนี่ฮะ
ครับอืม
นี่ต้นผักหวานจ้ะนี่ปาดไปหนาเขาเดี๋ยวมาเก็บผักหวานแล้วมึงมีแต่ต้นผักหวานเลยเต็มปลาเลย
โอ้ผัก ครับ หลายต้นขนาดเนาะ
พี่หนาใครอยากกินผักหวานนี่เด้อค่ะ เดี๋ยวมาเก็บให้ อืมจ้ะดอกนี่บ้านๆหมดแล้วเนาะ
อืม ครับเจอแล้วผักหวานครับนี่
ต้นนี้ไงแล้วผักหวานเขาเนาะ
ครับมีกระต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
พุ่นน่ะคนหาเห็ดให้สาวแนทนี่เก็บมาใส่กระตาเขาจะสิเต็มละ
ไข่มัน
ต้นพื้นที่เนาะ
อืมคนพื้นที่เพิ่นฮู้ว่าเห็ดออกหม้องใดเนาะ
มันก็ออกไปเรื่อยครับ ค่อยๆใจเย็นๆ
อ้ายเพิ่นหาไปเพิ่นก็ได้อยู่ แต่ตั้งเฮ็ดตะไคร้ตั้งเฮ็ดละโงกอะ
ผักหวานปลาหลายหลาย
ผักหวานหลายคักอะน่ะสองเบาลงมาแล้วจ้ะได้บ่พากันได้บ่ได้บ่
ได้อยู่เลยของละดอกสองดอก
อืม
ผักหวานปลาหลายหลาย
เออข้างบนก็หลายค่ะบ่ต้นผักหวาน
หลายแห้งเลย
นั่นนะเขาจะได้มาเก็บนะเพิ่น โอ้นี่เจอละงูเหลืองดอกหนึ่งจ้ะนี่บ้านแล้ว
อืม เฮ็ดซอยเฮ็ด <laughs> จะจะหมดอ่ะดอกน้อยอืมสองบอกเก็บเฮ็ดหยังพ่อเนาะพ่อนะอืม
เอาพ่อได้เก็บพ่อได้แกงครับผมแกงง่ายเกินครับผมเดี๋ยวผมหลายเตือผมได้กิโลใจก็พูดเลยเนาะ
เฮ็ดหยังวาว
แล้วหกไอ้
เฮ็ดละงก
ท้องดอกก็รอ
สองดอก
เอาสรุปผลงานของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะ
นี่เฮ็ดสมัครอ้ายเพิ่นจะฮื้อเนาะครับ
ได้เครื่องตาอยู่เนาะเฮ็ดบ้านเฮ็ดจูม
เฮ็ดบานครับ
รวมๆกัน
อืมร่วมกัน เก็บมือตัวครับ
ถือว่าหมาน ประสบการณ์ใหม่มื้อนี้ เปิดประสบการณ์ใหม่
เอาปลาปลานั่นเด้อปลาฮักหวานครับเนาะปลาฮักหวาน
นี่ปลาผักหวานแถเนาะ
เดี๋ยวมีนาเมษาเราจะมาเก็บผักหวานไหมเนาะ
เจ้า
ผมรอรุ่นกันครับ
ไปสำหรับมื้อนี้เราก็กลับบ้านก่อนเด้อจ้า
ครับผมไปชมคลิปใหม่วันต่อไปเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทาง YouTube ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนี่ยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเมื่อเฮา
หมดฝนมาอีกแล้ว
ฮะมืดอีกละเมื่อกี้แดดอยู่ ลงดอยไปอีกฟักอะจะหอด
ครับ
หอดรถอ่ะหั่น
ลูกเหลืองเหรอ
เหลือง